สวัสดีครับเดวินาสร้างป่าครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมา นำเสนอในเรื่องของการชำกิ่งพวงครามออสเตรเลียนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้นำเสนอตั้งนานแล้วนะครับ ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ กิ่งพวงครามออสเตรเลียที่เดวินานะครับทำการตอนไว้ก็เริ่ม ที่จะมีรากที่แก่นะครับ ก็ พร้อมที่จะนำลงถุงชำได้แล้วนะครับ ก็เลยถือโอกาสนี้นะครับก็นำเสนอเพื่อนๆนะครับ เนื่องจาก บางท่านนะครับก็อาจจะเข้ามาติดตาม ระยะหลังๆนะครับ ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้ก็ได้ทำไปเมื่อ ปีที่แล้วหรือปีก่อนนะครับ ก็คงจะไม่ได้เห็นนะครับ ก็ถือโอกาสทำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่า กิ่งตอนที่พร้อมที่จะ ทำการชำนั้นจะเป็นกิ่งลักษณะไหนนะครับ ก็ วัสดุที่ใช้จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูครับ ครับเพื่อนๆครับเพื่อที่จะให้ได้ผลดีนะครับ ก็การเลือกกิ่งตอนก็สำคัญนะครับ แล้วก็การเตรียมวัสดุนะครับ ที่จะนำมาชำนั้นก็มีความสำคัญเช่นกันนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ให้เพื่อนๆนะครับ ได้เตรียมถังน้ำแล้วก็บรรจุน้ำเปล่านะครับ พอให้ท่วมตุ้มตอนนะครับ นี่เป็นกิ่งชำนะครับของพวงครามออสเตรเลียนะครับ ก็คือใส่น้ำให้ท่วมตุ้มตอนก็คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ดินนะครับดิน อันนี้ดินถ้าเพื่อนๆอาจจะไม่มีแบบนี้ก็อาจจะใช้ ดินที่เป็นดินร่วนนะครับ ถ้ามีแกลบดำก็จะดีนะครับ แล้วก็ขุยมะพร้าว คือวัสดุที่ใช้ควรจะ ให้ ดินที่ ผสมแล้วมีความโปร่งนะครับ เนื่องจากรากของต้นพวงครามยังอ่อนอยู่ก็จะได้ ชอนชัย ไปในถุงดำได้ง่ายนะครับ ก็เพื่อการเจริญเติบโตนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ นี่คือขุยมะพร้าวนะครับ ขุยมะพร้าวก็คือขุยมะพร้าวที่ นำไปทำตุ้มตอนนั่นเองนะครับ นำไปทำตุ้มตอนนั่นเอง แล้วก็ เราก็ต้องเตรียมตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ ส่วนจะทำอะไรยังไงนั้นก็เดี๋ยวมาดูครับ ครับสำหรับการเลือกตัดนะครับ กิ่งตอนที่มีความพร้อมนะที่จะนำมาชำก็ต้องดูที่รากนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่ารากของเขาจะมีสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็ จะมีจำนวนมากนะครับในตุ้มตอนนะครับ ก็หมายถึงนะครับก็หมายถึงความพร้อมนะครับ ที่เขาจะ สามารถที่จะ แทงรากในถุงที่เราชำนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็จะ ตัดใบนะครับ ก็ตัดใบออกให้หมดนะครับ ก็อาจจะเหลือที่ยอดสักใบหรือ2ใบนะครับ ในกรณีที่ เพื่อนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมต้องตัดใบนะครับ ก็คือการตัดใบนี้จะทำให้ กิ่งตอนกิ่งนี้นะครับ ก็จะไม่คายน้ำออกมานะครับ เมื่อไม่คายน้ำออกมาก็จะ ทำให้กิ่งตอนยังสด แล้วก็เจริญเติบโตต่อไปได้นะครับ ถ้าไม่ตัดใบนะครับเขาก็จะคายน้ำออกไป ก็ทำให้กิ่งนั้นเหี่ยวเร็วนะครับ หลังจากนั้นก็เราจะแช่น้ำ การแช่ตุ้มตอนและก็กิ่งตอนลงไปในน้ำนี่ก็จะทำให้น้ำนะครับ ซึมเข้าไปในตุ้มตอนนะครับ เป็นการเตือนนะครับ เตือนรากของเขาว่า มีน้ำเข้ามาใหม่แล้วนะครับ รากเขาก็จะตื่นตัวนะครับ ครับก็จะเหลือไว้เพียงเล็กน้อยนะครับ เพื่อที่จะให้เขาได้ปรุงอาหารและก็ สังเคราะห์แสงนะครับ ก็ความจริงแล้วการตัดใบก็ทำให้เป็นการกระตุ้นอีกทางหนึ่งนะครับ ให้เขาแทงช่อใบขึ้นมาใหม่นะครับ ก็จะทำให้การชำนั้นติดเร็วนะครับ หลังจากนั้นก็ จะเตรียม ถุงชำครับ ครับก็ ถุงชำที่ซื้อมานะครับ ก็ทิ้งไว้นานนะครับ อันนี้ยังใหม่อยู่นะครับ ใช้ไม่ได้ เลยนะครับ ก็ เป็นถุงที่ใหม่อยู่ แต่ก็ ขาดนะครับ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร ยี่ห้อนี้อาจจะไม่ดีนะครับ แต่ไม่รู้ยี่ห้อไหน นี่นะก็ไปเก็บ ถุงเก่านะครับมา ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถุงเก่าก็ใช้ได้นะครับ ก็จะใส่ดินเข้าไป ใส่ดินเข้าไปนะครับ ให้เกือบเต็มนะครับ แล้วก็ ทำเป็นรูนะครับทำเป็นรูแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆอาจจะมองเห็นนะครับ หลังจากนั้นก็เลือกกิ่งตอนนะครับที่แช่น้ำ จะสังเกตนะครับว่า น้ำนะครับก็เข้าไปในกิ่งตอนเรียบร้อยนะครับก็มีความชื้น เนี่ยนะครับจะเห็นว่ารากก็สมบูรณ์นะครับ โดยเฉพาะกิ่งนี้นะครับท่านเพื่อน สังเกตดีๆนะครับ ก็จะเห็นว่ากิ่งนี้มีตาดอกด้วยนะครับ ก็คือหลังจากที่ชำไปแล้วประมาณ ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็คือตาดอกนะครับ ตรงนี้นะครับ จะเป็นตาดอกเล็กๆนะครับ ชำไปแล้วประมาณ2สัปดาห์นะครับก็จะ สามารถออกดอกในถุงชำได้เลยนะครับ อันนี้เราก็มาแกะนะครับ สำหรับขั้นตอนการแกะ ตรงนี้สำคัญมากนะครับก็คือ ราก ของต้นพวงครามที่ตอนนะครับ ก็จะ มีความอ่อน ถ้าทำให้ตุ้มตอนขยับแม้แต่นิดเดียวนะครับตุ้มตอนขยับแม้แต่นิดเดียว จะทำให้รากขาดเลยนะครับ เราก็ต้องพยายามปาด ในส่วนที่ไม่มีรากนะครับ ปาดแกะในส่วนที่ไม่มีราก ปาดให้เชือกฟางขาดออกไปก่อนนะครับ ช่วงที่ปาด เชือกนะครับช่วงนี้จะทำให้ตุ้มตอนเริ่มเป็นอิสระจากเชือก ก็จะทำให้ตุ้มตอนนั้น สามารถที่จะขยับ แต่เราต้องระวังที่สุดนะครับที่ช่วงนี้ อาจจะปาดออกให้หมดเลยแม้กระทั่ง เชือกฟางนะครับ ตรงนี้มันจะไม่ขาดนะครับรากตรงนี้จะไม่ขาดแต่จะไปขาดตรงที่เป็นออกจากลำต้นนะครับออกจากกิ่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะใช้ ขุยมะพร้าวนะครับ ลงไปในหลุมก่อนนะครับ เพื่อ ให้รากนะครับรากใหม่ ได้ชินกับสภาพ ก่อนที่เขาจะไปสัมผัสดินนะครับก็ ราวๆ1 อาทิตย์ก็จะสัมผัสดินนะครับแต่ ช่วงแรกเราก็ให้สัมผัสกับ ขุยมะพร้าวก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ กดให้แน่นนะครับกดรอบข้างนะครับรอบข้างถุงดำนะครับ เพื่อที่จะให้ ดินแน่นและก็ล็อกกับกิ่งตอนเพื่อไม่ให้ขยับนะครับ ครับแค่นี้ก็ ถือว่าเสร็จนะครับ ถือว่าเสร็จสำหรับขั้นตอนนะครับในการทำการชำนะครับหลังจากนั้นก็เราก็จะไปตั้งในที่ร่มแล้วก็รดน้ำนะครับจนกว่าเขาจะแทงยอดออกมาค่อยจะ ถึงจะเอาไปใส่แดดได้นะครับตอนนี้ก็อนุบาลครับถือว่าอนุบาลสำหรับคลิปนี้นะครับนี่นะก็ ขอนำเสนอในเรื่องของการชำกิ่ง ตอนนะครับ ไว้เพียงแค่นี้นะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดสวัสดีครับ